ชื่อเขียวเต็มแมปเลยนี่ไปละจ้า ตามพี่มาหนุ่มๆสาวๆที่จะไปตามล่าวันพีช โอ้ไอคอนมันนำว่ะเฮ้ยไอคอนมันนำว่ะเฮ้ยไอคอนมันชำนาญไอคอนมันชำนาญ FC หัวฟูตามพี่มาติดๆแล้วน้องยูดิมาเพเยอร์มามันตามมาติดๆแล้วยังไงแต่พี่ฟูก็ไม่สนใจเพราะตอนนี้พี่ฟูคือโนหนึ่งเอาเฮ้ยไอ้บังราชามังกรราชามังกรกีกี้ราชามังกรกีกี้โผล่มาแต่ไม่สนใจเพราะว่าพี่นั้นคือพี่นั้นคือพี่นั้นคือ เฮ้ยดันหน่อยดันหน่อยเฮ้ยดันหน่อยเฮ้ย อะเต้นอยู่อาจ๊ะตึงตาอาจ๊ะตึงตึงอะตึงตึงตึงอะตึงตึงตึงอาจ๊ะตึงตึงอาจ๊ะตึงตึง โอ๊ย แต่ละอย่างเว้ยเย้ ในคอมโหลดไงนี่ในคอมต้องมีโปรแกรม stream ฮะ stream ที่เอาไว้ซื้อเกมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยหมายเขาว่า โอ๊ย ได้อยู่ได้อยู่โอ๊ย โอ๊ย เฉยฮึบ ฮึบโอเคสวยเมมเมมเมม เมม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  เมมโอ๊ยโดดไม่ขึ้นไอ้เหี้ยแป้นพิมพ์พังปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่เฮ้ย ไอ้หัวฟูหลบไปดิ ไอ้เหี้ยไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับไอคอนล่วงไอคอนล่วงหัวฟูไปหัวฟูไปครับหัวฟูไปฮัลโหลหลบหลบไอคอนหลบไอคอนหลบฮัลโหลหลบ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 โอ้ดูไปเลยเหี้ยดิ ถามจริงนะด่านอันนี้อีกแล้ว ใครอยู่กับพี่บ้างไม่ได้ไออ้นอยู่เหรอเฮ้ยไออ้นอยู่เนี่ย น้องอ้นสวัสดีน้องอ้นเป็นไงบ้าง สวัสดีน้องอ้นเฮ้ โอ๊ยไอ้เหี้ย ไอซีโอไอเด็กเหี้ย ไอ้เลวแกนี่มันสารยำจริงๆแกจะมาหายตัวตุ๋ยตู่ฉันไม่ได้ไอชิบหาย ดูมันเต้น ดูมันเต้นยั่วยุเยาะเย้ยเดี๋ยวมันโดนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันเฮ้ยได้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 อยู่ดีอยู่ดีทำอะไรเฮ้ยมันหายตัวไปแล้ว กูไม่ระแวงระเบิดไม่พอต้องมาระแวงไอ้พวกนี้อีกเนียนเนียนเนียนอยู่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 นี่เนียนเนียน เอาเว้ยสบายใจมากับดวงโอ้ยดวงดีซะด้วย ดวงดีดวงดีครับดวงผมมันดีครับอันนี้ผมมากับดวงครับนานไงพวกมึงสองไอ้เหี้ยโอ้ ว้ายว้ายไอ้เหี้ยไอ้สักเอ้ยว้ายโอ้ลีเช่นอ เฮ้ย ไม่นะโอ้เนื้อ ไม่นะต้องแพ้ไอซีโอ